ค่ะเอาก้าวสู่ปีที่18แล้วสำหรับคนหล่อขอทำดี เป็นยังไงบ้างสำหรับปีนี้อ่ะใครเป็นตัวแทนสักคนหนึ่งก่อนก็ได้นิดนึงเปิดหัวให้หน่อย อ่ะพี่ เอาต้องอยู่พี่เป๊ก
ไหม
พี่เป๊กเปิดหัวสั้นๆเปิดหัวสั้นๆเดี๋ยวให้น้องมาช่วย
ก็คือ ปีนี้นะครับ นิตยสาร สุดหล่อขอ
สัปดาห์
นิตยสารสุดสัปดาห์นะครับกับโปรเจกต์ คนหล่อขอทำดีปีที่ 18 นะครับได้มีกิจกรรมที่เราจะได้ช่วยเหลือสังคมอีกแล้วนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะมอบเงินนะครับให้กับมูลนิธิต่างๆทั่วประเทศนะครับที่ขาดแคลนนะครับโดยน้องๆทุกคนนะครับจะไปทำกิจกรรมกันทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็แต่ยังไม่ทราบว่าเราจะไปกันที่ไหนต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็เดี๋ยวลอง
เก่งน้ำปิงค่ะอยู่ใกล้ๆตรงนั้นแล้ว
ครับผม
เปลี่ยนเพื่ออนาคตเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับโปรเจกต์ในปีนี้ของเราสองคน
สำหรับโปรเจกต์ปีนี้ก็มาในคอนเซ็ปต์ Change to Future นะครับก็เปลี่ยนแปลงเพื่อยั่งยืนอย่างที่เก่งเคยพูดในปีที่แล้วเก่งเคยพูดเรื่องประเด็นการศึกษาปีนี้ก็เลยอยากที่จะต่อยอดแล้วก็มีAIS 3BB Fiber 3ด้วยครับก็เข้ามาก็จะเข้ามาติดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ติดกล้องวงจรเพื่อความปลอดภัยของน้องๆด้วยก็ น่าจะเป็นที่จังหวัดพะเยาครับที่บ้านเกิดของเก่งเองครับใช่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าก็จะมีพื้นที่ที่เป็นชายขอบที่บางพื้นที่อาจจะเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณอะไรแบบนี้เราก็จะเข้าไปครับ
น้ำปิงเสริมนิดนึงให้ลูก
ก็เหมือนกันครับปีนี้เรา ได้หลายฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือกันเพราะว่าการจะเปลี่ยนไปสู่อนาคตมันก็ต้องช่วยกันในหลายฝ่ายอย่างตอนนี้เราก็ได้แบบ AIS 3BB Fiber 3เข้ามาช่วยเหลือต่างๆนานาซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าชายขอบเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่เราจะขยายในส่วนของแบบ เขาเรียกว่าอะไรความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆสู่เด็กๆที่เขายังเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยเราเองที่เข้าถึงกันอยู่แล้วเป็นเด็กในเมืองกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้ถ่ายฟีดไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเราเริ่ม ร้อนรนละแต่ว่าทีนี้เด็กที่เขาไม่เคยมีอินเทอร์เน็ตใช้เลยเนี่ยบางทีมันไม่ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็คิดว่าส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ดีมากๆที่เด็กชายขอบจะได้มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีกล้องวงจรปิดในทุกพื้นที่ให้มันมากขึ้นกว่านี้
ความรู้สึกกับการมาร่วมงานในปีนี้เป็นไงบ้าง
ก็ปีนี้เป็นปีแรกของเราด้วยครับก็ คือเราก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ เกียรติทางสุดสัปดาห์นะครับที่ให้เราได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของ การเป็นแบบคนหล่อ ปีที่18ก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกของเราแล้วก็เป็นปีแรกที่เราจะได้ลงมือลงไปช่วยพื้นที่ต่างๆในปีนี้ด้วยก็ขอบคุณมากๆที่ ให้โอกาสเรา ก็จะเป็นกระบอกเสียงด้วยแล้วก็จะ
ต้นดังนิดนึงลูกต้นว่าไงนะลูก
เฟิร์สพูดดังๆ
ครับ
เปิด
อ๋อก็รู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้แบบว่าร่วมงานกับทุกคนเนี่ยแล้วก็รู้สึกแบบว่า ดีใจที่เราจะได้ไปทำดีได้ไปแบบช่วยเด็กๆก็
ครูพาเวลครับครูพาเวลมาเลยค่ะของเรา
ก็ สำหรับปีนี้นะครับตามธีมครับตามธีมของสุดสัปดาห์ครับก็ Change for Future ก็เปลี่ยนเพื่อยั่งยืนแล้วก็ น่าจะเป็นการ รักษาสิ่งแวดล้อมครับ environment ต่างๆ เพื่อทำให้โลกเราเนี่ย น่าอยู่แล้วก็ ยั่งยืนตามคอนเซปต์ sustain ก็ปีนี้น่าจะเป็นการเราจะไปไหนกันดี เราจะไปการเกี่ยวกับธรรมชาติด้วยกันผมว่า
จะไม่ปลูกป่าเหรอ
นี่ไงเมื่อกี้ที่พี่เป๊กพูดก็ดีนะเต่าทะเลนะเต่าทะเล
ได้แล้วก็ได้
ก็ฝากไว้กับภูพาเวลครับ เราก็จะไปปีที่ 2 ปีนี้ก็จะไป สักอย่างเราติดตามจาก
ครับผมว่าปีนี้เป็นปีที่น่าสนใจนะเพราะว่า Change for Future ก็ ตอนนี้ปัญหา climate change นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ระดับทั่วโลกเลย แล้วก็อยากให้ทุกคน มีแบบว่า information ให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ซีเรียสมากขึ้น เพราะว่าอีกไม่นานนะครับมันก็จะมีปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมและอยากให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงกัน
นิดนึง
อะไรนะครับ
กับการความรู้สึกกับการมาร่วมงานคุณหล่อ
โปรเจกต์นี้ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของผมครับ ก็จริงๆก็ตื่นเต้นนะครับ ไม่คิดว่าจะ ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็น role model ที่ดีครับผม
อย่างเราจะทำโปรเจกต์อะไรที่เปลี่ยน
อะไรนะครับ
โปรเจกต์ที่เราอยากจะทำเพื่อเปลี่ยนส่งต่อเพื่ออนาคต
ก็อาจจะเป็น ว่า
Like anything like อะไรก็ได้
ทำแบบว่าไปปลูกป่าอะไรอย่างงี้มั้งครับ ครับผม ประมาณนั้นครับ
เราเซนนะครับลูก
ครับผม
อยากเปลี่ยนอะไรเพื่อน
อยากเปลี่ยนอะไร
อยากเปลี่ยนอะไร
ที่รอฟังเลยเนี่ย
จริงๆก็โอ้โหรอฟังว่าเขารอฟัง
เอาเกิด
ผมมีแล้วเหรอครับ
ความหวัง
แต่ผมว่าคนนี้จะพุ่งกว่า
เปลี่ยนอะไรดี
คืออย่างที่อย่างคอนเซปต์เลย Change for the future ใช่ไหมครับ เราก็ยังอยากที่จะไปช่วยเหลือน้องๆเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ปีนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราอ่ะได้ไปที่ไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้อ่ะผมอยากช่วยน้องๆที่ยังไม่มีโอกาส เพราะอย่างที่ว่าเลยถ้าเกิดเรา เปลี่ยนแปลงแบบว่าชีวิตน้องๆให้เขาได้รับโอกาสสิ่งที่เขาอยากทำอ่ะผมว่ามันก็ยังเป็นอีกแรงผลักดันหนึ่งที่ทำให้แบบประเทศเราได้แบบว่าพัฒนาด้วย for the future ครับพี่
เออ
ครับ
เออ
เออมิก
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเลยรอละ
โอ้ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเอิร์ธมิกแล้วก็เฟิร์สข้าวตังนะครับผม กับค่าย GMMTV
เอาหน่อยเอาหน่อยตัวแทนค่าย GMMTV เอาหน่อย
คาดหวังแล้วนะ
ก็ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าเรา
มองกล้องมองไม่ทำไม
ดีใจมากครับที่ได้มาทำกิจกรรมกับรุ่นพี่รุ่นน้องกับในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราได้มีการคุยว่าจะทำอะไรดีสุดท้ายแล้วว่าตกไปที่ครูอาสาแบบไปเลี้ยงเด็กหรือว่าไปสอนเด็กสอนวาดรูปสอนคณิตศาสตร์สอนวิชาวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ให้เด็กที่แบบ คนที่ไม่มีกำลังซัพพลายเออร์ ในการเรียน บุคลากรไม่มีอุปกรณ์การเรียนก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนพี่เอิร์ธเลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะเป็นเรื่องอย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ จริงๆแล้วองค์ความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ sustainability ก็คือมันยั่งยืนมาก ความรู้การที่เราจะไปใช้ชีวิตการที่เราจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมหรือการที่เราจะรักษาโลกใบนี้ให้มันอยู่อย่างยั่งยืนอะไรเงี้ยความรู้ก็เป็นสิ่งสำคัญ การศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกว่าการที่เราได้ไปช่วยเหลือเด็กที่เขาขาด supply ขาดอะไรต่างๆ มันจะทำให้โลกของเรามันน่าอยู่ขึ้นแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ
พี่ข้าวตังอ่ะพี่รบกวนพี่อาจจะให้เข้าไปอีกที่ถ้าเสียงมันจะไม่เข้าไป
อ๋อได้ครับ
ถ้าตังดัง
ครับก็ตื่นเต้นครับจริงๆเราเห็นพี่น้องในค่ายมากัน หลาย ๆ ปีแล้วครับก็ปีนี้เป็นเกียรติมากก็ยินดีมากที่ได้มาร่วมครับก็ อย่างน้อยพวกเราก็ ได้เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่กระจายข้อมูลให้คนรู้เกี่ยวกับความยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องการการร่วมมือร่วมใจกันของทุกๆคนครับให้เพื่อก่อให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมาครับ
พี่เฟิร์นล่ะคะพี่เฟิร์นอยากเปลี่ยนอะไร
ตอนนี้ ยังไม่มีนะครับตอนนี้ทุกอย่างโอเคดี ก็จริงๆดีใจมากครับที่ได้มาเจอทุกคนครับเพราะว่าปกติเป็นคนเพื่อนไม่ค่อยเยอะครับวันนี้ได้เจอเพื่อนเพิ่มขึ้นก็ รู้จักนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัว
พวกเรานะครับ
เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้อยากบอกอะไรไหม
เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อดีใจที่ได้รู้จัก
อย่างเงี้ย พี่เฟิร์นพูดจบ
ก็พวกเราทุกคน
พี่เฟิร์นยังไม่จบ
จบได้
อะไรครับพี่เบิร์ดต่อเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเยอะไอ้ยอดบริจาคทั้งหมดปีนี้ทั้งที่บอกไปแฟนคลับมาร่วมกันล้านกว่าบาทความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ตัวแทนสักคน ดูหน้าตา
พี่เป็นคนจิ้มดูว่าใครจะเป็นตัวแทนได้พี่เป็นคนจิ้มดู
ขอบคุณแฟนๆหน่อยกับยอดเงินที่มาร่วมกันทำบุญ ไม่มีลิฟต์ไม่มีลิฟต์ไม่มีลิฟต์ต้องกลับขึ้นมา ล้านกว่าเลย
ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับยอดร่วมทำบุญจากหลายๆแฟนคลับหลายๆด้อมเนาะซึ่งรู้สึกว่ามัน เป็นการร่วมมือกันที่ดีมากๆ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างหน้าตาดี มีคุณธรรม นำชีวิตและที่สำคัญเลยคือมีจิตใจที่ เขาเรียกว่าแบบผ่องใส ชอบทำบุญ เราเชื่อว่าบุญที่มันหนุนนำมันจะพาพวกเราไปสู่อนาคตที่ดียิ่งกว่า เพราะว่ามันจะเป็นอนาคตที่ดีและมีคุณธรรมครับ
ถูกต้องครับน้ำปิง เก่งมากครับ
เสร็จแล้วโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ